โอ้ ไส้กรอกยักษ์ค่ะ
ป๊า
พี่น้อง
ด อลังการ
สวัสดีค่ะ พอกันอีกแล้วในช่องกินกับแพทเนาะจ้ะมื้อนี้ได้เมนูอลังการเลยพามากินตำซั่วอีปูดองเนาะจ้ะแล้วก็ไส้กรอกอันนี้รอบแก้ตัว
ฮอต เออไส้กรอก <laughs>
แบบนี้เลย
กรอบ
กรอบอีหลีเด้อมื้อนี้
ตีกันแบบปุ้งปุ้งปุ้งเลยจ้ะพี่น้องคะมาแบบภูเขาเล่ากามาค่ะแซ่บๆน้ำกัน
มามามา ลุยค่ะ อีปูดอง สั่งได้นะคะของแพทเอง กินอีปูก่อน
กินอันนี้นะอยาก อืม
อืม
กรอบกรอบก็กรอบกลางจ้ะแก้ตัว
อืมเขาเรียกรอบแก้ตัว
แซ่บ
มาแบบเป็นโพ่นเลย
กินกับส้มตำเขากำจ้ะพี่น้องค่ะ มามาค่ะ แซ่บๆนั่นนมแพนน้ำเมนวลพี่เกาจ้ะ อืม แซ่บเนาะฮะ
รอบที่แล้วอัน มันบ่บ่ได้การปานใด
รอบนี้กรอบแข็งเป็ดเลยจ้ะแข็งเป็ดเลยจ้ะพี่น้องค่ะ แซ่บอีก ลองมึงแล้วจ้ะพี่น้องค่ะแซ่บอีก อุ้ยกับส้มตำ พี่น้องค่ะ อืม แซ่บอ่ะ
แบบ
อืม
สำเร็จแล้วรอบนี้
อร่อยมากค่ะ กินกับส้มตำก็อร่อย กินกับน้ำจิ้มตัวนั้นก็อร่อย
อันนี้คืออยากตำบักหุ่ง อืม
ปูจับพี่น้องคะ สนใจทักได้นะคะ สั่งได้จากช่องกินกับแพ้จ้ะพี่น้องคะ แบบแซ่บใสๆแบบนี้ อือหือ หอมน้องแพท หอมมาก อืม กินมูม่ามกินมาสุภาพแม่เนาะกับน้องแพทต้องขอโทษขออภัยหลายๆด้วยค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> มาแสบๆน้ำกันเลยจ้ะ พี่น้องเห็นแล้วโอ้ยทรมานกันอีกแล้วหิวแห้งพะนะ <laughs> เลิกงานมาเบิ่งเบิ่งคลิป หิวเลยน้องแพทแมนวันพะนะจ้ะ อืม กรอบ ใหญ่มากแล้วจ้ะรอบใส่ก่อน <laughs> น้องแพทเบิ้ง กินกับหัวหอมส่วนหอม ครับครับ ใส่กรอบความหนึ่งไงพร้อมกรอบพร้อม กับมะเขือเทศจ้ะพี่น้องค่ะ
รอบที่แล้ว เป็นอยากอายนะจ้ะได้เห็นไหม
คือประกอบเรื่องเพิ่มมาเจอ
อืม
ส้มตำ หน่อไม้ อ่อนๆ กินกับหอม แซ่บไหมครับ
เข้ากันกับลูกชิ้นนะ
อืม
อืม
มันมันน้องแพทป้อนนั่นเฮ็ดแม่มาเอามือในแม่ป้อนขึ้นเด้อ
โอ้ย มันมันต้นมะฮุ่งอะ
เอาจังแบบ หันสิว่า
ต้นมะพริกดิน่ะ
คือว่าป้อนลูกแม่สิว่าน่ะลูกคือป้อนแม่อยู่พุ่นสิว่า อืม
ภูมิใจ
ดีใจลูกป้อนจ้ะพี่น้องค่ะ
รอบนี้ทอดกรอบดีใจแฮง
อืม น้องแพทดีจ้ะ ใส่กรอบเพิ่นกรอบดี อืมอืม ทั้งกรอบทั้งใหญ่ ปูนะเอาตัวนี้แทนนะ พอดีมันเห็นทางปุ่น ตาหากินเนาะพี่ พี่น้องค่ะ ปู แกะออกมา
ได้พี่น้องแซวบ่
อืม เจ้าเลยจ้ะพ่อมันมวนน้ำกันอ่านเราก็อยากหัว อ่านแล้วก็พ่อเด็กหัว พี่น้องมาแซวเมนวล
มัน
งามงาม ใส กินแล้วแซ่บครับ อือหือ อือหือ ขอจังหน่อยอืมมาละเสียง มาละกับหน่วยง่ายๆได้จ้ะ อืม เริ่มถือแก้ เป็นการงานกันนะ ลองใหม่ รู้สึกว่าสมตำเลยตำบักกอกหน่อยน้ำบ่
อืมอืม
แม่รู้สึกว่าแม่ได้ยำตำบักกอกหน่อยลืมมากเลยว่าตำบักกอกหน่อย ตำบักฮวง
เริ่มมากอกเริ่มออกอีกแล้ว
เจ๊บักกอกหน่อยแซ่บๆเลยจ้ะ
บกอกในปีที่แล้วบ่ให้เบิดเด้อพี่น้อง
อืม กรอบ ตรงกลางมัน นุ่มนิดเดียวเพราะว่าน้องแพททอดกรอบ <laughs> กรอบมาก เด็กก็ทานได้ ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ก็ทานดี <laughs> มันแซ่บ คอนะผมชอบมากินเอาเลยแซ่บ จักโลนี่
ถุงหนึ่งถอยเบิดเลย
อืม ส้มตำกับเจียงตับ
ว่าไม่จง
ถุงหนึ่งค่ะไปเลยอืมแต่หยอมันหลายค่ะ
อืม
เกือบหมด ครึ่งต่อครึ่งอ่ะ อืมครับ
เอาละค่ะพี่น้องคะมื้อนี้ก็อิ่มแล้วเนาะจ้ะถ้ากินหมู่ม่านกินบ่สุภาพต้องขอโทษขออภัยหลายๆถ้าผู้ใดมาคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องน้อยๆนี่นำแน่เด้อพี่น้องจ๋ามื้อนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ